เดินรับชมกันครับ เนี่ยตรงหน้าต่าง หน้าต่างนี่เป็นไม้เก่าไม้โบราณ รู้สึกว่าจะวาดทาสีมั้ง สวย ศิลปะมอญนะ ข้างนอกเป็นบานอลูมิเนียมกัน ฝุ่นกันอะไรมาทำให้เกิดความเสียหาย นี่ครับ เป็น108ลายนะฮะ ที่อยู่ฝ่าเท้าเนี่ย ห้ามปิดทองที่องค์พระนะครับ สาธุสาธุสาธุครับ มีคำบูชาพระพุทธไสยาสน์